I just wanna take your time. I just wanna take your time. I just wanna take your time.
ก็ดีใจค่ะที่ว่าทางโรงพยาบาลติดต่อไปที่บ้านประดับดาวอะค่ะ เพราะว่าทำให้ได้ตรวจตาแล้วก็ได้ทำการทำเลสิกก่อนที่จะน้องไปสอบค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดน้องมีโอกาสสอบติดแล้วจะเสียสิทธิ์ตรงนี้ไปอะค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ประดับดาวทำอย่างนี้ทุกปี แบบให้โครงการดีๆ เข้าไปอย่างนี้ให้ตรวจตาลูกก่อนที่เราจะสอบ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเด็กๆ ที่แบบเข้าไปสอบอะค่ะ ดีกว่าแบบสอบเสร็จมาตรวจไม่ผ่านประทับใจมากที่มีโครงการแบบนี้ที่เข้าไป ถ้าปกติแล้ว ให้แม่แบบแม่ก็คิดว่าน้องสายตาปกติ อะไรทุกอย่างปกติ ถ้าเกิดน้องสอบได้แล้วน้องสายตาไม่ปกติตก ก็รู้สึกแย่แต่ ดีใจมากค่ะ ที่มีพญาไทเข้าไปเป็นโครงการแบบนี้ อยากให้มีอย่างนี้ทุกๆปี อยากพูดกับประดาวอยู่ว่าน่าจะทำอย่างนี้ตลอด ทุกๆปีค่ะ ขอบคุณนะคะ
เต้นนิดนึงครับ ก็หลังจากที่คุณหมอได้แนะนำก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ รู้สึกดีขึ้นครับ
ก็รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นครับ ตอนแรกมาก็ตื่นเต้นครับ ตอนนี้รู้สึกโล่ง ก็โล่งขึ้นบ้างครับ
ไม่ต้องกลัวเรื่องสายตา มีโรงพยาบาลพญาไทครับคุณหมอใจดีครับ
ฝากถึงน้องๆที่จะมาที่นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ
ก็ไม่ต้องตื่นเต้นครับ ก็ที่นี่เขาดูแลดีครับ